ครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ มาละ โอเค เป็นไงบ้าง ไม่ได้มาไลฟ์หลายอาทิตย์เลยนะครับ
หายไปไหนมาครับ
ลูกค้าเยอะเกิน จะไลฟ์เมื่อไหร่ก็ลูกค้ามารับรถตลอดติดลูกค้ากันตลอดเลยนะครับ เรายังขายรถกัน
ขายเหมือนเดิม
มันทุกวันนะครับ มีลูกค้ารับรถส่งมอบรถต่างจังหวัดทุกอย่างนะครับ มี เยอะมากนะครับ เดือนนี้เรายิ่งเอาใจสาย
วัยรุ่นสร้างตัว
บรรทุกใช่ไหม
อ่า
วัยรุ่นเลยนะ
วัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ
ครับรถสร้างอาชีพเนาะ
รถสร้างอาชีพ เดี๋ยวเราขอแนะนำตัวเป็นอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไดนะครับ AK Car เหมือนเดิม
ครับผมนัทเอเคคานะครับผม
มากับน้องนัทนะครับ สายน้องนัทเขาเลยผมบอกให้ว่าสายถนัดเลยนะครับสายนี้
สายสร้างตัวนะ
วัยรุ่นสร้างตัวสนใจสักคันไหมนัท
ก็ว่านะพี่ไป
เอาไหม ถ้าเป็นนัทอ่ะน่าจะเอาคันไหน
ผมว่าเอาเนี้ยหน้าดำเนี้ยชอบ่
นี น้องนัทบอกว่านั
ตักแดดเยอะ
ทหมายตายตัวหน้าดำไว้อยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันมีอะไรบ้างที่นัทมันอยากได้มากคันนี้นะครับ
อ่าครับผม
เนาะ เดี๋ยวนะครับ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีทั้ง800คนดูเลยดิโอ้โหวันนี้มาเยอะจังเลย
โอ้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
<laughs> นะครับผมนะวันนี้เรามาดูแลลูกค้าเหมือนเดิม เราเอาอะไรมาบ้างนัท
ก็วันนี้รีโวหัวเดียว
รีโวหัวเดียวครับ
ติดคอก
คอกทั้งคู่เลย
สองจุด อ่า
นะครับ ดูนะครับ นี่ทั้งสองคัน เดี๋ยวมาดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับทั้งสองคันมีความต่างแน่นอน
อ่ะ
นะครับ ทั้งราคาและความคุ้ม
ใช่ครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลย คือเลือกก่อนได้ก่อนแน่นอน
คุ้มค่าต่างกันแต่คุ้มทั้งคู่แน่นอนอ่า
ใช่ไหม คือต้องบอกว่าใครที่ช่วงนี้มันเป็นหน้าฤดูผลไม้
ใช่ครับ
หรือว่า
หน้าทุเรียน
<laughs> มันบอกว่าหน้าทุเรียนนะครับ แสดงว่าหิวใช่ไหมทุเรียนแต่ตอนนี้ผมยังกินไม่ได้นะหูฉีกเลยนะครับ
อ่า
โล400ครับล่าสุด คือวันปีนี้สูงมากเนาะสำหรับทุเรียนอะนะครับ
อืม เนาะ
แต่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะเอาไปบรรทุกแล้วเอามาขาย
อ่า
รับรองว่าโคตรคุ้ม พี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ถูกต้อง
บรรทุกได้ 3-4 ตันสบายมาก
พร้อมวิ่ง
เอาไปวิ่งเลย
ถูกต้องครับ
นะครับพร้อมใช้นะครับ จอดอยู่นี่ทั้งสองคันแล้วนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มจากคันไหนดีนัด
ไปหน้าดำไหม
หน้าดำโอ้นัดติดใจหน้าดำจริงเลย
ไป <laughs>
แล้วหน้านัดดำไหมเนี่ย
ก็เริ่มละตากแดดเยอะช่วงนี้นะครับ
เริ่มดำเริ่มดำ หน้าฝ้ายดำไหม หน้าฝ้ายไม่ดำ
<laughs>
<laughs> แต่รีโวหน้าดำนะ <laughs> โอเค
มาเริ่มกันเลย
นะครับเป็นตัวอะไรนัด
ก็ 2.4 J Plus Single Cab
2.4 นะพี่ดูดีๆนะวันนี้
อ่า
เรามี 2.4 แล้วก็ 2.8 นะครับ
2.8
เราเริ่มที่ตัว J Plus 2.4 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม
อ่า
รถปี 2018 นะครับ
จด 19ด้วยนะ
จด 19 ด้วยนะครับ ได้ปีจด 19 แล้วนะครับ สวยเลยนะครับสภาพเดิมๆเนาะ
สวยมากพี่ ใช่
เดี๋ยวเราไปดูว่าเดิมแค่ไหนแล้วมีตัวตรงไหนให้ดูลูกค้าว่าดูว่าเดิมบ้าง
มีอะไรมาให้บ้าง
ใช่ไหม
ครับ
นะครับป่ะเริ่มจากตรงไหนดี
ปาก็เริ่มจากหน้ารถก่อนเลยเนาะ
หน้ารถน่ะ
หน้าเดิมๆเขาจะเป็นกันชนหน้าสีด้านสีดำด้านแบบนี้
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ J พัทจะต้องเป็นไอ
คือ
J 2.4 เป็นอย่างนี้นะหน้าดำ
ออกศูนย์โตโยต้า
ถูกต้องหน้าดำใช่
แบบนี้เด้ คือถ้าเดิมๆออกศูนย์ต้องเป็นแบบนี้เลย
หน้าดำมาเลย
นะครับอันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงหน้ามาเห็นแบบเนี้ยตัดสีแบบเนี้ยออกจากศูนย์นะ
ใช่แต่ผมชอบนะมัน
ไม่ใช่ว่าเบิกกันชนมาใส่ใหม่นะ
เข้มๆดี
เข้มไหม
เข้มหล่อเท่
นะครับ
นะครับกระจังหน้าสวยนะครับผม สีสันเต็มนะครับ
กระจังหน้าเป็นสีดำด้าน
โลโก้ยังใสๆอยู่เลยเนาะ
นะป้ายทะเบียนเดิมนะครับเชียงใหม่เลย
เนี่ยบ่าวเจียงใหม่มั้ง
นะครับ ป้ายสวยนะครับป้ายสวยนะครับยนต์นะครับ860ป้าย3ตัวด้วยนะครับ
โอ้โหป้าย3 ตัว
นะโอเค
ยากนะที่จะได้
ไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับผมข้างล่างมีช่องใส่ไฟตัดหมอกมาให้ใช่ไหม
ลองรับเผื่อพี่อยากไปติดเพิ่ม
ใช่ไหมครับหรือว่าพี่บอกว่า
ติดไปเลยเปล่า
ที่ร้านใส่ให้ได้ไหม
ได้พี่
เดี๋ยวเราจัดให้ขอให้บอกนะครับขอให้บอกด้านข้าง มันจะเป็นล้อกระทะมาอยู่แล้วใช่ไหมนัท
เป็นล้อเดิมครับล้อเดิมเนาะก็จะมาพร้อมกับกระบองครับกระบองข้างก็ตัวนี้ไว้ใช้
ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระบองข้างเขาเรียกกันอย่างนี้นะ
ไม่
กระบองข้าง
กระบองเหรอ
กระบอง
แสดงว่าที่จอดตรงไหนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยใช่ไหม
พกกระบอง
พกกระบองตลอดแต่พี่ว่ามันโคตรแข็งเลยนะแบบเนี้ย
ถูกต้องครับใช้ปีนผูกของอะไรมีประโยชน์ใช้สอยมันเยอะนะใช่กันกระแทก
ดูดิ ใช่ไหม คือ ที่จริงอ่ะเขาเอาไว้มัดได้นะ
ถูก
ก็คือมัดเลยออกมา
ใช่
คือ
เผื่อล้างสินค้าใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
มัน เนาะถ้ามันล้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ถูกต้อง
ก็เขาสามารถมัดจากตัวนี้ได้เลยรอบคันเลยนะครับ
ก็หลายตังค์นะ
ตัวนี้นะ
ใช่
ข้างล่างเป็นเลสด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
ข้างบนเป็นสีเทาด้าน เนาะสวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างมาให้ด้วยนี่ นะครับผม กระจกเขาจะเป็นสีดำ
ดำด้าน
ตัดกับตัวรถเข้ากับตัว
กันชนหน้าเขาถูกต้องครับไล่มามือเปิดก็ดำ
ไอ้กันชนหน้าใช่ไหม มือจั บก็ดำ
มีการลอยโครเมียมมาให้นะครับ
ฮะ นะครับผม แล้วไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรนัด
คอก
โคตรเท่อะ
พร้อมวิ่งอ่ะ
แค่ ถ้าพี่จัดทรงออกศูนย์มือหนึ่งอะไม่ต่ำกว่าแสนนะครับ
ไหนจะค่าพงค่าเผาอะไรอีก
งบอะ ไม่เกี่ยวกับค่ารถนะ
ถูกต้อง
ไม่เกี่ยวกับตัวรถนะครับไอ้พวกทั้งหมดเนี่ยคือลูกค้าจะต้องเสียเพิ่มจากศูนย์มือหนึ่งด้วย
ใช่
ตอนที่เราสั่งให้เขาทำ เราจะบรรทุกเท่าไหร่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เราจะเสริมแหนบไม่เสริมแหนบเราจะทำเพลาลอยไม่ทำเพลาลอย
เขาไม่ได้ใส่ให้พี่ฟรีๆนะครับ
นะเขาจะมาบวกในยอดจัดหมดเลยหรือไม่งั้นลูกค้าต้องจ่ายแยกนะครับแต่ที่
ถูกต้องครับ
AK ค่ะ
พี่เอาไปเลย
พี่ดู พี่ไม่ต้องเพิ่มอะไรสักอย่างมีแต่ลดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลดให้ด้วย
โคตรคุ้มพี่
โคตรคุ้ม ลดสร้างตัวเนาะนัด
ใช่พี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ล้อหลังเป็นอะไรนะแนะนำหน่อยเอา detail เยอะๆหน่อยคันนี้
ล้อหลัง ไฮไลท์มาตรงนี้ตัวแพง
ไฮไลท์เป็นอะไร
ใส่เพลาลอยมาแล้วนะครับกระทะผ่า กระทะผ่าอย่างนี้นะครับยางมิชลิน XCD นะครับคือยางสำหรับสายรถรั้วเลยแหละ
ดูใกล้ๆเลยน้อง นะครับมิชลินนะคือมันจัด ออฟเซตเนี่ยมาทั้งชุดเนี่ยเพื่อมาบรรทุกเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับบรรทุกต้อง
เป็น
XCD นะ
มันเป็นดูตรงไหนมีที่ดูไหม
เนี่ยครับยางมิชลิน XCD นี่มัน XCD 2ไง
นี่นะน้องมาให้ลูกค้าดูหน่อยครับสเปคยางนะไปชี้ดิ
เนี่ยสำหรับสายรถรั้วรถคอกเขาจะรู้กันดีนะครับ
ตรงไหน XCD 2
ถูกต้อง รถรั้วเพลาลอยใส่ XCD กันหมดนะครับ
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ถ้าสายบรรทุกเขารู้เลยนะครับอันนี้พร้อมวิ่งแล้วนะครับ
ใช่ แข็งแรงทนทาน
มิชลิน XCD 2 นั่นเองนะครับผม
ถูกต้องครับผมเพลาลอยมีมาให้
โคตรคุ้มโคตรคุ้มเพลาลอยนะดูตรงไหนเพลาลอยนะ
เพลาลอยปกติถ้าเป็นเพลาเดิมเนี่ยมันจะไม่มีจุดดำๆเนี่ยยื่นออกมาถูกต้องเพลาลอยทำมาเพื่อที่ว่าหนึ่งแข็งแรงขึ้นบรรทุกหนักขึ้น
ยื่นออกมา ครับ
service ง่ายขึ้นเราไม่ต้องถอดล้อเราเปิดน็อตเพลาออกมาได้เลย
ตรงนี้นะสามารถแกะได้นะ
ถูกต้องครับ
โคตรหล่อเลยนะครับ
โคตรหล่อ มา
เริ่มชอบรถบรรทุกแล้วดิพี่เอามา
ไป
turn ได้ไหม
ได้อีกอ่ะ
เนาะได้หรอได้หรอ
เลย มาเลย
เนาะ
ข้างล่างนะครับเสริมแหนบมาแล้วนะครับหนาเป็นตับเลยเบิ้ลโช้คมาแล้วนะครับข้างหลังมี
ไหน ไฟมุดเข้าไปหน่อยลูกค้าไม่ค่อยเห็นอะ คานเลยได้ไหมคานต่ำคานต่ำ
ข้างหลังมีโช้คทั้งหมด4ต้นนะครับก็เสริมมาเพื่อบรรทุกนะครับผม
ไหนอันไหนโช้คนี่โช้คไขว้กันเนี่ยนะ
ข้างละ 2 ถูกต้องครับ
เห็นไหมครับลูกค้า ตรงนี้คือเสร็จสับเรียบร้อยถ้าพี่ไปทำแค่ช่วงล่างเนี่ยนัดบอกราคาดิ
โอ้
คือร้านข้างนอกทำไม่ต่ำกว่า 7-8 หมื่นอยู่แล้วนะ
ใช่รวมเพลารวมอะไรอีกนะ
ยังไม่รวมโครงหลังคาข้างบนนะ
ถูกต้อง
ยังไม่รวมนะครับแค่ช่วงล่างนะครับรวมเพลารวมแหนบรวมทุกอย่างเนี่ยท่อได้มาอีกใบด้วย
นี่ท่อปลายลุงมาอีกใบซิ่งซิ่ง
นี่อันนี้ JS ไปตรงปะ
เอ็นเละปาก
นี่
ท่อซิ่งท่อซิ่งรถกระบะเนาะ
นะครับ
ไป
ข้างบน มีอะไรบ้าง มีแต่โครงนะครับที่เห็นอยู่ชัดๆ
แต่ว่าถ้าอยากมีอะไรพี่ต้องซื้อไปบรรทุกของพี่นะจะมีอะไรบนนี้ละ
ใช่ไหม
ซื้อไปทำมาหากิน
พี่เอามาใส่อะไรก็ได้เนี่ยเอาตรงเลยนะตัวเนี้ยนัดเปิดดิ คือ นัดว่ามันบรรทุกประมาณกี่ตันนะคันนี้
ก็มีเพลามาแล้วก็สี่ได้เลย
ใช่ไหม นะครับ มีเพลาลอยมาเรียบร้อยเนี่ยอย่างเงี้ยที่พี่เห็นเนี่ย ผมบอกเลยว่าบรรทุกอ่ะไม่ต่ำกว่า 4,000 โลพี่ยัดได้นะ
ถูกต้องครับ
เอาตรงถ้ายัดเกินกว่านั้นได้ไหม
ได้
ได้ผมว่าเผลอๆมี 4-5 นะครับ4
ถูก
ตัน 5 ได้อยู่สบายมากนะครับ ตัวเนี้ย นะ
แต่จากสภาพเนี้ยเขาน่าจะยังบรรทุกมาไม่เยอะด้วยซ้ำนะแม็กไลเนอร์ก็คือยังใหม่ๆนะครับริ้วรอยน้อยมากเนาะ
พี่ ลองมาดูใกล้ๆให้ดูถ้าเป็นรถบรรทุกจริงๆอ่ะคือมันจะต้องเละ
โอ้ ถูกต้องครับ
นะครับ
รอยจะเยอะมาก
แม็กไลเนอร์ถ้าเปลี่ยนใหม่พี่ดูสังเกตโลโก้โตโยต้าตรงนั้นเห็นไหมครับอันนี้ของแท้เดิมโรงงานแน่นอน
ใช่แท้โตโยต้า
สังเกตง่ายๆเนาะ
ถ้าเป็นของนอกเขาจะไม่กล้าปั๊มตาโตโยต้า
ใช่แล้วนะครับผมเพราะเขาไม่ทำกัน เปลือกกระบะลอนกระบะพี่ดูล่องดูเลยนี่นะฮะ
ไล่ต่อครับ ดูเลยครับ
นี่เห็นไหม
ข้างในยังสวยเลยนะครับผมก็จะมีรอยเบียด
ไอ้
liner นิดเดียวเรื่องปกติ
อย่างเงี้ยครับผมถือว่ามันคือมันน้อยมากนะ
ถูกต้อง
ถ้าขนจริงๆอ่ะพี่เราไม่ทันได้สังเกตรักษามันหรอก
ใช่
เราไปบรรทุกอยู่แล้ว
ถ้าบรรทุกมาพวกลอนกระบะข้างในมันจะซุดหมดเลยนะ
เนี่ยระดับตรงนี้ที่มันยกขึ้นนะครับมันจะแบน
ถูกต้องครับ
เพราะมันหนัก กระแทกด้วย
นี่ยังคมๆนูนๆเหมือนเดิมเนาะ
เราเอารถสวยมาอย่างเดียวนะครับ AK Car ไม่ต้องห่วงถึงจะเป็นรถคอกรถบรรทุกรถโครงรถอะไรต่างๆนะครับ
แต่พี่ได้รถสวยแน่นอน
นี่ครับ พี่ได้รถสวยแน่นอนนะครับดู ริ้วรอยน้อยมากผม เขามาต่างอะไรวะนะเดาดิ แตงโม
ต่างสาว
แตงโมปะ แตงโมปะอาจจะไม่ใช่แตงโมใช่ไหม
โอเค
สีสันสวยนะครับรอบคันแต่ถ้าเดือดดูใกล้ๆครับจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ
ตามการใช้งาน
แต่ถ้าวัดจากการใช้งานรถรั้วเนี่ย
ถูกต้องถือว่าน้อยมากนะ
ก็คือว่าไม่โทรมเลยนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยสังเกตใกล้ๆมันจะมีขี้ไคลอยู่ ขี้ไคลเกิดจากน้ำฝน พอรถสีขาวส่วนใหญ่เขาจะเหลือง
มันจะเห็นชัด
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะซื้อรถ AK แล้วขัดสีให้นะครับ
เราขัดเคลือบให้ก่อนออกรถนะครับ
ใช่ครับ
ป่ะ
ขัดเคลือบสีให้ มา ข้างใน เบาะหนังเรียบร้อยเป็นตัว J Plus จะเป็นไฟฟ้ามาเรียบร้อยนะครับนี่
กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม
กุญแจเป็น central lock ด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วก็กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับนี่เห็นไหมครับ กระจกมีกี่บาน
จบมี2บานพอแล้ว
นี่ใช่เหรอหน้าหลังก็ไม่ใช่กระจกเหรอ
อ๋อ
ปรับไฟฟ้าได้เฉพาะ2บานข้างนะครับ
ไปเข้ามาขึ้นรถมาดูเลขไมล์กันหน่อยครับพี่ฝ้าย
เบาะหนังด้วยไป
โอ้พี่ทิพรัตน์บอกรถสวยขอบคุณครับสักคันไหมครับผมนี่แหละ
คันนี้แถมสติ๊กเกอร์คำคมไหมครับมีครับคุณอาร์มใช่ไหมพี่อยากได้ตรงสื่ออะไรพี่บอกนะ
อยากได้บอกได้เลยครับ
เอาอะไรดีนัดสำหรับคันนี้คมๆเลย
เดี๋ยวก่อนขอไปคิดก่อนได้เยอะ
วัยรุ่นอะไรนะวัยรุ่นอะไรนะ
วัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นสร้างตัว
โอ้โหเสียงท่อกระหึ่ม
วัยรุ่นสร้างตัว
ในวัยรุ่นสร้างตัว
มัวแต่สร้างตัว
ก็เลยไม่ได้สร้างอย่างอื่นสักที
<laughs> ก็เลยไม่ได้สร้างบ้าน
มาดูเลขไมล์ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
56,000 กิโลนะครับน้อยนะ ถูกไหมน้อยนะแล้วเราขายไมล์แท้นะครับ
น้อยไหม พี่วุฒินะครับสวัสดีครับสภาพรถ AK สวยทุกคันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่วูด
ขอบคุณมากครับ
ได้6 เกียร์แล้วนะครับ6 เกียร์
น้อง ข้างบนด้วย อันนี้ชื่ออะไรนะ อ่านดิ
ทิพรัตน์คุณทิพรัตน์ครับผมพี่
ทิพรัตน์น้องทิพรัตน์รถสวยขอบคุณมากนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคน
ทิพรัตน์ วิทยุนะครับบลูทูธได้หมดแล้วนะครับผม
J พัทมันบลูทูธได้เนาะทุกอ่ย่างนะฮะ
ใช เขาให้มาครบนะโตโยต้าผมว่าถูกไหม
ที่สำคัญคันนี้มันเป็นเบาะหนังอีกดิ
ใช่ดิโอ้
มีตู้เย็นป่ะมีตู้เย็นป่ะ
นี่ยังไม่มีพี่ต้อง E ต้อง E
ต้อง E นะ
ตัว E ขึ้นไป
นะครับ
มีช่องใส่ของนะครับ บนล่างนะ ช่องก็คอนโซลสวยๆเลยนะครับผม
คู่มือครบ
ถูกต้องครับผม
มันไม่โทรมเลยนะพวงมาลัยดูคอนโซลด้านหน้าดิเห็นปะ
ใช่เราดูเปรียบเทียบได้เลยนะ
เห็นไหมครับ
บางที
ปกติอะรถรั้วโอ้โหวางพระเต็มอะห้อยพระเป็นพวงแน่นอน
ใช่
วิ่งน้อยมากนะครับ 56,000 โลเอง
56,000 กิโลนะครับผม
ไปเดี๋ยวผมพาลูกค้าไปดูห้องเครื่องกันว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างรถวิ่ง 56,000 นะครับ โห
กิฟ
กริปมากนะครับสำหรับรถบรรทุกรถรั้วนะครับ สภาพนี้หายากแล้วพี่ นี่
ป่ะดูห้องเครื่องกันดีกว่า
อ่ะนัด ให้ลูกค้าดูดิ
เนี่ยครับดูห้องเครื่อง
สังเกตตรงไหนบ้าง
สวยๆใหม่ๆนะครับป่ะเดี๋ยวเราพาไล่กันเลยเนาะเริ่มจากหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ สวยๆไม่เคยถอดทำนะครับผมน็อตไม่เคยขยับนะ
ลักษณะจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ไม่เคยแกะนะ
ไล่ขึ้นมาติ๊กเกอร์กันรอยฝากระโปรงยังอยู่นะครับ
นี่ฝากระโปรงพี่ดูข้างบนถ้าเคยแกะถอดออกไปทำเนาะ
ถูกต้องติ๊กเกอร์หายแน่นอน
ไอเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นฟิล์มเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือของศูนย์นะ
เป็นตัว
แต่ที่จริงอ่ะมันก็อาจจะหลุดได้ถ้าเกิดว่าล้างห้องเครื่องแรงๆใช่ไหม
กันกระแทก ล้างห้องเครื่องบ่อยๆใช่
แต่ว่าถ้าเกิดมีครบก็ดี
ถูกต้องครับผม
ดูได้ง่ายขึ้น คลิปกระจังหน้าข้างบน
ไม่มีงัดแงะนะครับอยู่ครบ
อยู่ครบทุกตัวเห็นไหม เนี่ยไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกไม่มีหัก
ติ๊กเกอร์นะครับผมฝาแท้โตโยต้านะครับ
ครบหมด ห้องเครื่องน้องฝ้ายฉลับดูด้านข้างนี้หน่อย นี่ต้องแห้งๆแบบนี้นะครับปะเกนไม่มีเยิ้มเห็นไหม
ถูกต้องครับ ใช่ต้องไม่มีคราบน้ำมันเครื่องออกข้างฝาสูบอะไรอย่างนี้นะ
ฝา ต้องไม่มีนะ
ใช่
ครับสวยมาก สะอาดนะครับนี่หัวน็อตสี่แต้ม
ถูกต้องคาโน่คาหน้าสวยนะครับผม
นี่สี่แต้มหม้อน้ำน็อตยึดนะครับนี่ชัด mark ตรงทุกจุดนะครับ นี่สวยนะครับ
รูกลม
รับรองใครได้คันนี้โคตรคุ้ม
คุ้มใช่แล้วไมล์น้อยด้วยพี่
2.4 จริงๆเหลือๆเลยนะฮะ
แผ่นเพจนะครับปี18นะพี่ปี18ดูที่แผ่นเพจเลยนะครับ คือใช้พี่ใช้ได้อีกยาวๆอ่ะรถเพิ่งจะ50,000 กว่าโลอ่ะ ถ้าเทียบกับอายุของรถล้วนถือว่าโหน้อยมากนะ
คือ ที่จริงรถเป็นปีนี่คืออันนี้รถปี 18.19 ตอนนี้ปี
ใช่
23 พี่เฉลี่ยง่ายๆเลย
ปีละหมื่น
กี่ปี
ปีละหมื่น
ปีละ 10,000 โลเอง ปีละ 10,000 โลผมถามจริงเขาไม่ได้วิ่งข้ามจังหวัดมั้ง
นั่นน่าจะวิ่งแถวสวนตัวเองอะไรอย่างงี้เนาะ
ถ้าจากเชียงใหม่ไปจันทร์อะไปเอาทุเรียนมา
แล้ววิ่งทุกวันเงี้ย
ไม่ต้องทุกวันนะแค่เดือนละ
เดือนหนึ่งต้องมี10,000 โลนะ
3 ครั้งอะเต็มที่ไปเอาของมาขายสมมุติว่าแบบน้อยสุดเลยนะ ไปกลับจันทร์มันกี่พันโลแล้ว
โอ้ไกลไกลกว่ากรุงเทพอีกนะ
ใช่ไหม นะครับ
ครับ
เนาะโคตรคุ้มนะฮะ
ไป
น้องเขาเรียกไปฝั่งนี้แล้วเขารีบนะครับวันนี้เนาะ
มาเรามาดูอีกคันกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมืดมันจะมืดมันจะมืด
ไป
นะเดี๋ยวมาคันนี้ต่อเลยแล้วกันคันนี้ต่างกันยังไง
คันนี้นะครับเป็นตัว
นะครับ
2.8 สังเกตนะพี่ความแตกต่างของหน้ารถ 2.8 กันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจังจะเป็นดำตัดโครเมียมอย่างนี้พี่ฝ้ายซูมเข้ามาดูเลย
เฮ้ยแต่สเกิร์ตหน้านี่เขาแต่งเพิ่มป่ะ
ไม่แต่งพี่ 2.8 ได้แบบนี้เจพัท
อ๋อเหรอ
มากับรถนะ
นี่
ได้สี
แน่นแน่นแน่น
ดำตัดเทาเมทัลลิกข้างล่างอย่างนี้เลย
อันนี้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อันนี้คือของเดิมศูนย์เลย
อันนี้ของเดิมมาอย่างนี้เลยพี่
แอบรอแอบรอปะ
2.8 นะ แอบรอ
เหมือน Fortuner อะ
แล้วแต่คนชอบหล่อต่างกันนะ
นะครับ ใช่ไหมป้ายเดิมด้วยนะครับสวยเลย
ถูกต้องครับผมไฟหน้าฮาโลเจนเหมือนกันไฟหน้าใสๆนะครับ
นะครับ คันนี้จะแตกต่างกันตรงไหนมาด้านข้างเลยน้องฝ้าย ตรงนี้เนี่ยเขาจะได้ตัวถ้า 2.8 อ่ะสังเกตง่ายเนาะจะมีโลโก้อยู่แล้วที่บอกว่าเป็น 2.8นะ
อยู่ตรงข้างประตูใช่ไหมพี่
แล้วก็ตรงกระจก
ก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นโครเมียมด้วย
มีอะไรอ่ะ นี่ ที่มันต่างกันนะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระปีกกระจกมองข้างแล้วก็ตัวครอบตรงนี้เป็นโครเมียม
ถูกต้องมือเปิดโครเมียม
สังเกตให้ดีนะครับนะซื้อผิดรุ่นนี้แย่เลยนะครับมือจับก็จะมีตัวโครเมียมครอบแบบนี้นะครับ
ถูกต้องนี่เขาใส่กันรอยมาให้ด้วยรักรถรักรถ
แต่คันนี้เขายังไม่มีบันไดข้าง
ถูกต้องครับผมนี่เน้นเดิมก่อน
เนาะ เน้นเดิมอันนี้คือเดิมหมดเลยนะทั้งคัน
เน้นเดิม สำหรับพี่ที่เราอาจจะบรรทุกไม่เยอะแต่ของเราอาจจะเป็นของชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีรั้วให้เลยพี่ก็ซื้อไปบรรทุกได้เลยครับผม
ใช่ครับ นะฮะ รู้ว่ามีให้เรียแล้วเรียบร้อย ลิ้นพันกันละ
ตันครึ่งสบาย
อันนี้ผมบอกว่าบรรทุกอยู่ประมาณตันถึงตันครึ่งได้สบายมาก
ถูกต้อง
ตามรถกระบะทั่วไปเลย
มาตรฐานรถโรงงานเขาใช
เพราะว่าเขาไม่ได้เสริมอะไรเลยเดี๋ยวไฟล่องให้ดูล้อว่าต่างกันนะครับนี่ อันนี้เขาเพลาลอยเสริมมาเรียบร้อยนะครับฝั่งขวานี่คือล้อแม็กเดิมๆตัว J พัดมันจะเป็นกระทะมาอยู่แล้วนะครับหัวเดียว แล้วก็ด้านหลังครับผม มุดลงไปดูนิดหน่อยอันนี้คือแหนบที่ยังไม่ได้เสริมอะไรเลย
ถูกต้องแหนบเดิมของเขาจะมาแบบนี้นะครับ
เนี่ยดู มันจะบางๆหน่อยนะครับ เนี่ยห้องช่วงล่างสะอาดมากสติกเกอร์บาร์โค้ดช่วงล่างยังติดอยู่ยางอะไรยังไม่เคยลงดินเลยนะฮะ
ถูกต้อง
ดูง่ายๆ
เห็นแหนบน้อยๆอย่างนี้แต่ก็บรรทุกได้เป็นตันอยู่นะตามมาตรฐานเขาถูกต้องครับผม
ใช่ครับตันห้าได้อยู่สบายมากนะครับมีกันชนท้ายมาให้ ทรงห้าง ของแท้นะครับ ของแท้ด้วย ข้างบนเหมือนกันให้สังเกตตรงไหนนะเปิดให้หน่อย นี่ แม็กไลเนอร์นะครับ
แท้โตโยต้าเหมือนกันนะครับผม
โตโยต้าเหมือนกันเลยสังเกตนะครับเราจะคัดเฉพาะรถเดิมๆไม่มีเปลี่ยนตัวแม็กกระทะมาเอ้ยไม่มีเปลี่ยนตัวแม็กไลเนอร์มานะครับ
ถูกต้องครับผม
ลอนกระบะเหมือนกันนะครับ
สวยเหมือนกันนะเปิดดูได้เลยสวยพี่
สวยไหม สวยปะเปื้อนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้
ถูกต้องครับผม
ลอนสันตึงนะครับไม่มี
ร้อนสัน พี่ไปจุดไฟใครอะ
ไม่ใช่จอนสัน
อ๋อเหรอ
นะให้ดูนะครับว่ามันตึงมากนะครับ ไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะครับริ้วรอยกับแม็กไลเนอร์ก็คือน้อยมากเหมือนกัน
ฝาท้ายกระบะนะครับก็จะถ้าเป็นรีโวนะมีไฟเบรก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่เขาเรียกว่าอะไร
ฝาล็อกกระบะหัวเดียวจะเป็นแบบนี้
ไม่อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเล่นมุกไม่ได้อีกแล้ว ต่อไฟเบรกตรงที่3นะโตโยต้าเขาจะมีให้รุ่นอื่นจะยังไม่มีนะส่วนใหญ่
โอเค มีไหม พี่ไม่ต้องห่วงนะครับด้านท้ายสว่างแน่นอนแล้วมีตรงนี้ด้วย
ปลอดภัย จ้า
ซ้ายขวาด้วยนะครับไฟเบรก
เม็ดองเม็ดอาร์คฝาท้ายกระบะนะครับ ถ้าซ่อมมาไม่อยู่แล้วนะ
ครับผม ซ่อมมาไม่มีแน่นอนนะครับปะ
ต้องครับ ไปไล่ในรถกันเลยดีกว่า รถสวยทุกไลฟ์เลยครับโอ้ขอบคุณครับพี่โอมมาไลฟ์ด้วยกันไหมครับพี่
อ๋อคุณโอมนะครับรถสวยทุกคันครับผม
ไปดู
เดี๋ยวต้องเชิญเขามาเป็นแขกเหมือนกันนะเนี่ย
พี่โอมเชิญทางนี้ครับพี่โอม
คุณโอมอ่ะ
มาดูในรถกันดีกว่า
เดี๋ยวสักวันจะพาไปดูฝรั่งอู้เมือง
ฝรั่งปัดเมืองว่ะ ก็อันนี้ถ้าเป็น 2.8 นะพี่ไดมันจะได้คอนโซลเหมือนรถแคปถูกไหมมีที่วางแขน
ครับ เมื่อกี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีถ้า 2.8 เท่านั้นนะถึงจะได้
อ๋อ
แล้ว
น่าสังเกตให้ดีนะ
ต้องเป็นโฉมนี้นะถ้าโฉมใหม่กว่านี้ไม่ได้แล้ว
ก็จะไม่มีเหมือนกัน
ถูกต้องก็จะกลายเป็นเหมือนคันข้างๆอ่ะ
แล้วลองเปิดดูดิมันได้ไหม
ได้ครับพี่
มีอะไรบ้างข้างใน
ก็ข้างในก็จะมีช่องเก็บของที่วางแขนนะครับเหมือนรถแคปกับ4ประตูเนาะมีที่วางแก้วช่องเก็บเหรียญมีปุ่มปรับโหมด Eco Power ให้พี่ถูกต้อง
ได้ปุ่มด้วยเหรอ
คุ้มนะ เนี่ยปรับ
น้องผมสุดตีนเลยนะครับตอนนี้เหยียดครับ
เหยียด Eco Power นะครับพี่
เหยียดนะครับเรียกว่าเหยียด
คอนโซลเกียร์ก็จะเป็นถุงหนังแบบนี้
ไหน
เนี่ย
ได้หนังด้วย
หนังเหมือนรถแคปเลย สวยนะครับ
มีไล่ฝ้าด้วยเนี่ยเห็นไหม
ไล่ขึ้นมา
ไล่มันไปไหน ไป
ไป
มองไม่เห็น
ถามกันก่อนไว้เลย ไปดูต่อ
ก็คือไล่ฝ้าหลังนั่นเอง
แผงแอร์วิทยุเหมือนคันเมื่อกี้นะครับบลูทูธได้ USB AUX เปิดปิดเรียบร้อย
นี่ มีอะไร
แนบสนิทเนาะ
นะครับ
แผงคอนโซลสวยนะครับไม่มีพวกริ้วรอยแปะกาวพระเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับผม
น่าเห็นไหมเราคัดแต่รถสวยมานะครับให้ดูเลขไมล์เลย
ถูกต้องครับ โอ้แสนหลักพันอ่ะ
102,803 กิโลผมว่าไม่เยอะเหมือนกัน
มันถือว่าน้อยนะถ้าเทียบกับประเภทรถนะครับถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับรถบรรทุกอะนะฮะ มันที่จริงมันต้องวิ่งเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะ
มันเป็นรถใช้งานเนาะ
แต่ว่าเราขายสภาพตามราคาเลขไมล์เราขายไมล์แท้นะครับพี่
ถูกต้องครับผม
คันนี้เราขายแค่465นะโคตรถูกเลย นะ แล้วแต่เลือกเลยคันนี้ถ้าใครบรรทุกแบบ ถ้าเป็นสไตล์ผมอะผมบอกเลยว่า
นี่กล่องเก็บแว่น
เอาง่ายๆเลยนะพ่อค้าวัวนะยกตัวอย่างพ่อค้าวัว
โอ้พี่โอมบอกเบิ้ลรถให้ดูหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ดับไปแล้วอ่ะดิ
เดี๋ยวขอขายของก่อนครับคุณโอม นี่ถ้าเป็นผมนะถ้าคันนี้นะ บรรทุกวัวสัก 4-5 ตัวนี้สบายนะฮะ
เลงไว้แล้วมั้งเนาะ
ฮะ
เลงไว้แล้วกะ
ใช่ <laughs> จะไปขนวัวมาขายนะครับ คือมันบรรทุกได้เลยนะ
ใช่
ที่เขาใช้งานกันทั่วไปนะครับพี่
มันเกิดมาเพื่อบรรทุกอยู่แล้วรถหัวเดียวอ่ะ
ใช่ครับได้หมดอะถ้าน้ำหนักไม่เกินอะ
ครับผม ถูกต้องครับ
นะอ่ะ
ไปเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า
ห้องเครื่องเป็นไงมั่ง
สวยเหมือนกันเหมือนกับคันเมื่อกี้นะครับผมพี่ฝ้ายเรามาดูหัวนงหัวน็อตนะครับผม ฝาแท้โตโยต้าเหมือนกัน ไปไล่มาดูต่อกล่อง ABS นะครับผมข้างเครื่องไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะครับ เครื่องใสๆแห้งๆนะครับ หม้อน้ำสีน้ำหล่อเย็นชมพูสวยๆโตโยต้าชมพูแบบนี้นะครับ
นะที่สำคัญคือจุดสังเกตเหมือนกันเนาะ
ถูกต้องน้ำยาโตโยต้าต้องชมพูนะ
ถ้ารถ ใช่ครับถ้ารถเข้าศูนย์นะพี่สังเกตง่ายๆเนี่ย น้ำยาหล่อเย็นเขาจะเป็นสีชมพู
ใช่
ให้มันเป็นสีชมพู
<laughs> เอาหลอดมาได้พี่
ให้รถเป็นสีชมพูไม่ได้เราเอาน้ำยาหล่อเย็นเป็นสีชมพูก่อนแล้วกันนะครับ
หิว น้ำว่าน้ำเป็นสีชมพู อยากได้ควันสีชมพูด้วยได้ไหมเนี่ย ควันดำมันเชยแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวพี่ใส่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไดไอซ์อะ
ลูกไอปิงปองอ่ะปิงปองที่มันเป็นควันสีอ่ะเคยเล่นปะเคยเล่นไหม เคยเล่นไหม
มาเรามาไล่ต่อ
ตอนสงกรานต์เคยเล่นไหม
หาข้างเครื่อง
ไม่ใช่ไม่แก้เลยอ่ะโห ลอยกระทงนะครับ
ลอยกระทง หาข้างเครื่องสวยนะครับผม แผ่นเพจนะครับผม คันนี้ปี19แท้นะครับ
19แท้ด้วยคันนี้ได้ปีเนาะ
มอกนะครับอยู่ครบ หัวนน็อตสวยๆนะครับฝาไม่มีถอดทำนะครับ
เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มแน่นอนนะครับ
ถูกต้องครับยิ่งเป็นโตโยต้านี่บอกเลยว่ากันที่ล้านกิโล
ใช่ไหม
สบาย
unlimit อ่ะ ผมบอกเลยว่า
กะว่าใช้ยาวเลยว่า
ที่จริงอ่ะนะครับนี่ฝากไว้นิดนึงเนาะสำหรับลูกค้าที่ใช้อาจจะเลือกใช้โตโยต้า
ใช่ครับ
คือซึ่งตัวผมเองก็เป็นคนใช้โตโยต้าอยู่ด้วยนะครับ
ต้อง
ไม่ต้องหวั่นเรื่องเลขไมล์นะเอาตรงๆเขาใช้คือเขาสร้างมาเพื่อ
มันจะทนไปไหนอ่ะ
ทนไปไหนนะครับ
ทนเกินนะครับทนเกิน
ล้านกิโลอ่ะพี่ขับไปเถอะถ้าพี่ service มันแบบ
ถ้าเราดูแลตามการใช้งานนะพี่
เดี๋ยวจะเวอร์ไปเดี๋ยวจะเวอร์ไปเอาแค่หลักแสนก็พออะนะครับ ยาวๆอ่ะใช้ยาวๆว่างั้นนะครับ
ถูกต้องครับ
สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว 2.8 นะได้เครื่อง 2.8 ได้ปี 19 ด้วยนะครับราคาถูกกว่าด้วยนะครับ แต่ไม่ได้เสริมแหนบไม่มีเพลาลอยนะ
ถูกต้องครับผม
มีแค่โครงบรรทุกให้พี่
แล้วแต่พี่จะเลือกใช้
ใช่ไหม
ถูกต้องคุ้มต่างกัน
สำหรับใครที่ใช้ตามฟาร์มอ่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรต่างๆใช่ขนฟางขนอะไร
ขน ขนฟางอะไรแบบเนี้ย ขนพืชพันธุ์ในสวนครับผม
นะครับ
ไปมาฟังราคากันดีกว่า
ครับ
พี่ได้คันนี้465ผ่อนเท่าไหร่ครับ
คันนี้ 465,000 พี่ผ่อนอยู่ที่ 7,600 โดยประมาณนะครับ8 ปี
อันที่สำคัญถ้าพี่จอง 500
ไม่ใช่ 8 ปีไม่แก้พี่เลย
7ปี
7 ปี 84 งวดนะครับ
รีบนะ ครับผม ถูกนะ
7 ปี 84 งวดนะครับปี 19 แท้ด้วยโคตรถูก
พี่ซื้อไปพี่พร้อมวิ่งเลยครับ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
นี่อยากได้มากขอบคุณมากครับพี่โอ้นี่ลูกค้าเก่าเราด้วยสวัสดีครับพี่ นะครับเอาไปขนของได้นะครับเนาะเผื่อหารายได้เสริมนะ มาจัดต่อได้เลยนะครับคันนี้ต่อ
เรามีโปรอะไรให้ลูกค้าเราบ้างครับพี่
อะไรนะครับ
สำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดเราอยู่
ตอนนี้ใช่ไหมทั้งสองคันนี้นะครับ มีโปรจัดหนักเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นัดบอกไปเลย
เราพิเศษให้ลูกค้านะครับพี่จอง500พี่รับไปเลย
ใช่
20,000นะครับผมพี่จะนำไปเป็นส่วนลดก็ได้หรือว่าพี่เอาไปเป็นค่าประกันชั้นหนึ่งก็ได้นะครับผมและ
ถูกต้องครับผมจัดให้
ที่สำคัญก่อนส่งมอบรถเราเอารถเข้าศูนย์บริการชั้นนำให้พี่นะครับค่าจัดค่าโอนเราดูแลให้พี่หมดนะครับผมพี่ไม่ต้องเก็บไม่ต้องออกเพิ่ม
ครับ ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้แอดมินเขาส่งรายละเอียดให้นะครับพี่ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวนะครับถ้ามีประวัติเครดิตหรือ
เดี๋ยว
ไม่มีประวัติเครดิตเลยนะครับขอให้ทำงานประจำหรือเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรต่างๆ
ครับผม
ขอให้ที่มาของรายได้ชัดเจนเราจัดให้แบบฟรีดาวน์ได้
พี่ออกรถตัวเปล่าไปเลย
ใช่ครับผม
ทีนี้เรามาคันนี้กันต่อคันนี้เท่าไหร่ครับพี่ได
คันนี้ราคาอยู่ที่ 495,000 บาท พี่ผ่อน 7 ปี พี่ผ่อนอยู่ประมาณ 8,100 เพิ่มมานิดเดียวแต่พี่ได้เพลาลอยนะ
เพิ่มมานิดนึง อ่า ถูกต้องครับผม
ยกชุดเลยนะ โครงอีกทุกอย่างบันไดข้างอีกเขาเรียกว่าอะไรนะข้างล่างข้าง
กระบองกระบอง
กระบองเริ่มเสียวแล้วครับ ยืนข้างกระบองเนี่ย
เรามีส่วนลดให้เหมือนกันนะครับ20,000เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ เอาไปเลยแพ็คคู่
โอเคครับผม
หรือว่าใครที่อยากได้รถพอดีเลยอ่ะซื้อใช้งานในบริษัทหรือว่าอะไรเงี้ย พี่มาจัดไปเลย พี่มาขนไปเลย มีอีกหลายคันด้วย
คุ้มครับเป็นรถขนเงินขนทองเข้าบริษัทเข้ากิจการของพี่
ของเรามีไอ้โครงแล้วก็มีอะไรอีกนะตู้ทึบนะครับตู้ทึบเรามีทั้งสองสามคัน
ตู้ทึบ ใช่ หรือพี่อยากได้รถเปล่าๆไม่มีอะไรเลยก็มีนะ
หัวเดียวเปล่าหัวเดียวเปล่าใช่ไหม
พี่มาเลือกได้เลยถูกต้องใช่พี่
อยากแบบล้นๆเนี่ยพี่เอาไปแค่ขนไม้ขนอะไรอะไม่ต้องใช้โครงบอก
ขอแค่บอก
จัดให้นะครับผม วันนี้แน่นๆ นี่คุณโอม คุณโอมมาอีกแล้วนะครับ รถสวยๆนะครับ ทั้งสองคัน ต่อกี่เสาไฟฟ้าโอ้โห
ได้ครับพี่ นางร้ายเข้ามาดูได้เลยครับผม
คุณโอม คันนี้นะครับ ผมบอกเลย นับเสาไฟฟ้าไม่ได้นะ ผมขอนับไฟแดงเลยแล้วกัน
<laughs> นี่เขาลองฟังเสียงท่ออยู่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวมาฟังเองดีกว่าพี่นะครับ
เออเตียวมาเนี่ยเหรอพี่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
อ๋อโอเค
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูยินดีครับผมรอเลยเข้ามาวันไหนก็แจ้งได้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเอาโปรดีๆให้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ฝากไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เนาะ
อ่า ครับผม
ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเราเอาอะไรมาไลฟ์ต่อ
ถูกต้องครับผม
อุบไว้ก่อนนะครับ รับรองทีเด็ดแน่นอน
อ่า
AK คาจัดให้นะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้
สองคันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ